แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ พิธีเปิดสุดยิ่งใหญ่พร้อมเสิร์ฟขนมเส้นน้ำใสหม้อยักษ์ ในงาน Music and Food Festival in Phrae 2023 ในช่วงวันที่ 15-17 กันยายนนี้ที่กาดเมฆฮิมคือ อำเภอเมืองแพร่ค่ะ โดยจังหวัดแพร่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หอการค้าจังหวัดแพร่ เทศบาลเมืองแพร่ และธนาคารธนชาติ ร่วมจัดงาน Music and Food Festival in Phrae 2023 เทศกาลดนตรีและอาหารจังหวัดแพร่ ปี 2566 ในช่วงระหว่างวันที่ 15-17 กันยายน ที่กาดเมฆฮิมคือ ประสานงบโดยนายวรวัจน์ เอื้ออภิญญกุล สส.แพร่เขต 3 ซึ่งภายในงานมีบูธอาหารถิ่นจาก 5 ภาคมากกว่า 80 บูธ มีศิลปินชื่อดังได้แก่ ซาร่า ซาโลลา เบส เดอะวอยซ์ บิว เดอะวอยซ์ และอินดิโก้ และนอกจากนี้มีการแข่งทำอาหารภายใต้คอนเซปต์ เรื่องอาหารเหนือฉันยืนหนึ่ง ซึ่งเปิดโอกาสให้คนรักการทำอาหารทุกอำเภอในจังหวัดแพร่เข้าร่วมแข่งขัน โดยมีเชฟชุมพล เชฟกระทะเหล็กมาเป็นแขกพิเศษภายในงานค่ะ โดยในวันนี้นายชุติเดช มีจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ นายวรวัจน์ เอื้ออภิญญกุล สส.แพร่เขต 3 นายแพทย์ทศพร เสรีรักษ์ สส.แพร่เขต 1 และเชฟชุมพล แจ้งไพร ร่วมกันโชว์ทำขนมเส้นน้ำใสหม้อยักษ์ โชว์ฝีมือสุดเลิศรส พร้อมด้วยนายอนันต์ สีแดง ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่ และนายอดิศร ชัยบุญเรือง ประธานกรรมการหอการค้าจังหวัดแพร่ ร่วมพิธีเปิดท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติ สื่อมวลชน และประชาชนชาวจังหวัดแพร่และจังหวัดใกล้เคียงอย่างคับคั่งค่ะ โดยนายชุติเดช มีจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่บอกว่า โครงการกิจกรรม Music and Food Festival in Phrae 2023 มีความสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ ตามวิสัยทัศน์ ประเทศไทยมีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ซึ่งทางจังหวัดแพร่เป็นจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานอย่างมาก รวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่น่าสนใจ และถือเป็นแหล่งทรัพยากรท่องเที่ยวที่อุดมสมบูรณ์ ในส่วนของอาหารในจังหวัดแพร่ก็มีเสน่ห์ เนื่องจากในอดีตเมืองแพร่ถือเป็นประตูสู่ล้านนา เป็นเมืองที่อยู่ใต้สุดของอาณาจักร ดังนั้นวัฒนธรรมของชาวแพร่จึงมีการผสมผสานทั้งแบบชาวแพร่ที่อยู่เดิม กลุ่มที่เดินทางมาทำงานค้าขาย และชนชาติอื่นๆ ที่มาทำป่าไม้ ส่งผลให้อาหารของเมืองแพร่มีความหลากหลายและพิเศษไม่เหมือนใครค่ะ สำหรับโครงการกิจกรรม Music and Food Festival in Phrae 2023 จะมีการจัดกิจกรรมแข่งขันทำอาหารเหนือ รวมถึงการทำอาหารพื้นถิ่นและสินค้าโอท็อปของจังหวัดแพร่ มาเปิดบูธออกร้าน ซึ่งจะเป็นการสร้างกระแสอาหารเหนือและอาหารพื้นถิ่นของจังหวัดแพร่ให้เป็นที่น่าสนใจ และเป็นการส่งเสริมความสามารถด้านการทำอาหารของประชาชนชาวจังหวัดแพร่ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ ทางด้านนายอนันต์ สีแดง ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่บอกว่า อาหารเป็นสื่อที่สามารถบ่งบอกถึงความเป็นมาของสังคมและวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดนั้นๆ การท่องเที่ยวเชิงอาหารจะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้เกิดการเดินทางมาท่องเที่ยว ส่งผลให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งทางตรงและทางอ้อม ตลอดจนก่อให้เกิดการกระจายรายได้สู่ชุมชนอย่างแท้จริง โดยทางจังหวัดแพร่มีอาหารถิ่นที่มีเอกลักษณ์ โดยเฉพาะขนมเส้นน้ำใสและน้ำพริกน้ำย้อย ซึ่งใครได้ลองชิมก็ต้องติดใจ นอกจากนี้ภายในงานยังมีดนตรีเพราะๆ และศิลปินที่มีชื่อเสียงมาจัดแสดงตลอดทั้ง 3 วันค่ะ นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวงานนี้นอกจากจะได้ชิมอาหารท้องถิ่นแสนอร่อยแล้ว ยังได้รับความสุข ความประทับใจกลับบ้านไปอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งภายในพิธีเปิดได้มีการโชว์การทำขนมเส้นน้ำใสหม้อยักษ์จากเชฟเก๋ เชฟชื่อดังประจำจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยเชฟชุมพล มิชลินไกด์ชื่อดังของประเทศไทยร่วมเป็นแขกพิเศษ โดยมีความพิเศษตรงที่เชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่มาร่วมปรุงอาหารด้วยกัน และเสิร์ฟให้กับผู้ร่วมงานอย่างอิ่มหนำสำราญค่ะ และนอกจากนี้ภายในงานยังมีสิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่มาร่วมงาน รับฟรีสำหรับประกันภัยอุบัติเหตุจากธนชาตประกันภัย คุ้มครองสูงสุด 100,000 บาท นาน 3 วัน นับจากวันลงทะเบียน โดยสแกน QR Code รับสิทธิ์ได้จากซุ้มทางเข้างาน และบูธประชาสัมพันธ์ภายในงาน หรือลงทะเบียนผ่านช่องทางแบบสอบถาม เรียกได้ว่างานนี้แอ่วแพร่อุ่นใจอิ่มแต๊สำราญพาเพลินค่ะ
หลายกระทรวงนะครับ ซึ่งท่านเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดแพร่นะครับ ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวนะครับ ประจำจังหวัดแพร่ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้กระผมรู้สึกเป็นเกียรติยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการกิจกรรม Music and Food Fest เทศกาลดนตรีและอาหารจังหวัดแพร่ประจำปี 2516 ณ กาดเมฆหิมคือ อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ในวันนี้นะครับ ต้องเรียนไว้นะครับ โครงการกิจกรรม Music and Food Festival in Phrae 2023 เนี่ย เราช่วงนี้นะครับ ก็ต้องเรียนว่านะครับ นอกจากกิจกรรมหลายๆ งานแล้วเนี่ย เม็ดเงินในขณะนี้ทั้งปีครับ เราสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวปี 65 เนี่ยอยู่ที่ 1,800 ล้าน ปี 2516 ณ วันนี้ 3,000 ล้านแล้วครับท่านครับ นำกิจกรรมดีๆ มาเนี่ย ผมเชื่อว่า ณ วันนี้ก็เกิน 3,000 ล้านนะครับ ซึ่งทางทีมงานในเรื่องของยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวเนี่ย ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในปี 2567 นะครับ ก็จะได้ผลักดันนะครับ อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ความร่วมมือของทุกท่าน ภายใต้การผลักดันงบประมาณจากท่านแล้วนะครับ กับผมขอเปิดกิจกรรม Music and Food Festival in Phrae 2023 เทศกาลดนตรีและอาหารจังหวัดแพร่ ประจำปี 2516 ณ กาดเมฆหิมคือ อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ ณ บัดนี้ครับ กราบขอบพระคุณครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นะครับ ท่าน แม่บ้านมหาดไทยนะครับ แล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็น เดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ แต่ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาของการจัดทำงบประมาณปี 67 ใหม่นะครับ ต้องเรียนทุกท่านว่า วันนี้ คณะรัฐมนตรี จะให้มีการทำงบประมาณปี 67 ใหม่ทุกคณะรัฐมนตรีประมาณวันที่ 6 ตุลาคม นะครับ แล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการปรับปรุงแก้ไข แล้วก็เสนอเข้าสู่ สภาผู้แทนประมาณ วันที่ 2-3 เดือนมกราคม เชิญเชฟชุมพลมาเนี่ยนะครับ ก็จะบอกว่า เป็นเกียรติอย่างยิ่ง เพราะนโยบายของรัฐบาลที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะครับ ซอฟต์พาวเวอร์ก็คือวิถีไทยนี่แหละครับ วิถีไทยที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดี อย่างเช่นทำอาหารไทย แต่อาหารไทยจะไปได้ อาหารไทยต้องเข้าสู่อุตสาหกรรม นะครับ แล้วหลังจากนี้จะมีการอบรม จะเปิดโอกาสให้ทุกครอบครัวนะครับ นะให้คนที่มีความศิลปะไทย หรือวิถีชีวิตแบบไทย เมืองแพร่อาจจะมีโรงงานนอกจากแปรรูปอาหารที่เชฟชุมพลมาผลักดันในปีที่แล้วนะครับ เพื่อดำเนินการนำเอาสตรีทฟู้ดนำเอาอาหารต่างๆนำเอาผลิตภัณฑ์เกษตรยกระดับขึ้นสู่อาหารแล้วนะครับ อาจจะมีโรงงานที่เกี่ยวกับโรงงานเกี่ยวกับแปรรูปไม้ โรงงานเกี่ยวกับสิ่งทอ หรือว่าเรื่องต่างๆนะครับ เพราะซอฟต์พาวเวอร์ครั้งนี้จะมี key point อยู่ 2 ตัว คือเรื่องของอุตสาหกรรม แล้วก็เรื่องของการฝึกอบรมคนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ปีสุดท้ายวันเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณแต่ว่าเป็นวันเริ่มต้นนะครับของการเดินหน้าโครงการซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งจะถือว่าเป็นโครงการที่จะสร้างรายได้ หลักให้กับพี่น้องคนไทยในระยะต่อไปนะครับโครงการต่างๆนะครับ เพราะว่าอีกหน่อยจะมี ตั้งหน่วยงานที่เรียกว่า THACCA นะครับคือ Thailand Creative Agency นะครับในการที่ดำเนินเกี่ยวกับการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ทั้งหมดนะครับ ที่จังหวัดแพร่ก็เชิญมาเลย ซึ่งเดี๋ยวจะชวนเชฟไปพูดคุยกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวถ้าใครมีอะไรก็มาพูดคุยกัน แล้วก็นำเสนอให้เชฟชุมพลเนี่ยเป็นตัวแทนของพวกเราไปผลักดันอยู่ในคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ในระดับประเทศ ซึ่งมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับ เราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะเยอะ นับตั้งแต่นี้ไป เราจะไม่ให้เมืองแพร่เป็นเมืองรองเหมือนอย่างที่เคยเป็นอีกแล้ว แต่แพร่จะต้องเป็นเมืองท่องเที่ยวที่คนต้องเดินทางมาแพร่ให้ได้ เราจะคิดธีมเมือง แพร่ เราไม่ได้เดินหน้าทำเรื่องราว story หรือว่าเรื่องราวจังหวัดแพร่ คนก็เลยมองข้ามแพร่ผ่านแพร่ไป อีกหน่อยเนี่ยเราก็จะมีโครงการ ที่เรียกว่า ป่าสันทนาการใช่ไหมครับที่จะทำงานจับมือกับหน่วยงานป่าไม้อุทยานเข้าไปพัฒนาพื้นที่ท่องเที่ยวในจังหวัดแพร่ ให้สามารถใช้พื้นที่ป่าซึ่งไม่เคยมีใครใช้ได้แต่เอาไปใช้อย่างระบบมีการวางแผนจัดทรัพยากรนะครับรักษาไปซึ่งทรัพยากรป่าไม้แต่ว่าทำการท่องเที่ยวได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นหน้าที่คนแพร่ทุกคนครับจะมาช่วยกันคิดช่วยกันทำในการที่ผลักดันจังหวัดแพร่ของเราให้เป็นจังหวัดหลักและเป็นจังหวัดที่สร้างรายได้ สูงในระยะต่อไปนะครับช่วงนี้
จริงแล้ว ไม่คิดนะฮะต้องขอบคุณท่านวรวัฒน์ซึ่ง3วันนี้ที่ไหนคุณหมอ13พฤศจิก2วันที่แล้วครับ เป็นกรรมการยุทธศาสตร์ชาติในเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ ซึ่งต้องว่าผมเองเป็นหนึ่งที่จะ ในสาขาอาหาร ที่ดูแลว่าอาหารของประเทศไทยเนี่ยนะเราจะผลักดันอย่างไร นะครับ ซึ่งก็มีแนวคิดหลากหลาย ซึ่งก็ต้องบอกว่าเดี๋ยววันที่ 22 เนี้ยท่านรองประธานยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์คุณอุ๊งอิ๊งก็จะแพทองธารมีวัฒนธรรมที่พันกว่าปี และมันมีอาหาร ที่หลากหลายที่ยังไม่ถูกเจียระไนออกมาอันนั้นเป็นอันดับแรกแต่สิ่งที่ผมมองมากกว่านั้น สิ่งที่จากการเรียนตรงนี้เลยนะฮะว่าอย่างที่มองมากกว่านั้นที่เข้ามาพัฒนากับท่าน พัฒนาชุมชนปีที่ผ่านมานะครับซึ่งต้องบอกว่ากับพี่น้องหลายๆกลุ่มทั้งวิสาหกิจหลายๆกลุ่มเนี่ย สำคัญที่สุดรู้ไหมครับว่า จังหวัดแพร่ท่านผู้ว่าเที่ยวก็เป็นเรื่องหนึ่งที่แน่ๆเมื่อวานก็ได้ไปการขับเคลื่อนมีท่องเที่ยวกับอาหารมันต้องของคู่กัน เพราะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในการที่ซอฟต์พาวเวอร์เหมือน ผมคิดว่าสิ่งพวกนี้ จะเป็นสิ่งตัวหนึ่งที่เพราะว่าการทำซอสพริกขวดหนึ่งแล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่ามันเริ่มตั้งแต่รากตั้งแต่ราก
ท่านผู้มีเกียรติที่รักและเคารพทุกท่านนะ ก็ฟัง คุณวรวัฒน์เชฟชุมพลพูดผมก็เกือบจะไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะฮะแต่ผมก็มีหน้าที่นะเชฟชุมพล ทำอาหารอร่อยๆให้พวกเราทาน ส่งเสริมให้เมืองแพร่นะแต่ว่าจะส่งพลังด้วยเรื่องอาหารส่วนผมก็คงมีหน้าที่ทำยังไงที่จะให้คนทานอาหารไม่หมด ไม่ให้เหลือเพราะถ้าเหลือผมก็ต้องเอาไปแจกคนไร้บ้านอย่างที่ทำอยู่นะฮะคงต้องส่งทำอาหารอร่อยแล้วไม่พอเราก็คงต้องบอกลูกหลานของพวกเราทุกคนด้วยคนเมืองแพร่เนี่ยต้องทานอาหารเป็นตัวอย่างคือทานแล้วไม่ให้เหลือติดจานให้เป็นวัฒนธรรม ของเมืองแพร่เลยและให้ทุกคนมีกินนะให้มีความเท่าเทียมกันไม่มีความเหลื่อมล้ำ ส่วนเรื่องการท่องเที่ยวก็เช่นกัน เราคงคิดถึงเรื่องเม็ดเงินอย่างเดียวไม่ได้ เพราะหลายๆจังหวัดมีตัวอย่างมาแล้วนะไม่ว่าที่สมุยที่ภูเก็ตที่ปายหรือว่าอีกหลายๆที่ที่ในที่สุดแล้ว คนที่เข้าไปครอบครองธุรกิจการท่องเที่ยวในแต่ละจังหวัดเนี่ยก็เป็นคนต่างชาติ เป็นคน เป็นเศรษฐีเป็นนักธุรกิจ ส่วน คนในพื้นที่จริงๆเนี่ยได้ผลประโยชน์ น้อยมาก และเมื่อกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวเมื่อทุกอย่างแพงขึ้น ค่าครองชีพแพงขึ้น คนในพื้นถิ่นจริงๆ จะอยู่ด้วยความยากลำบากได้อย่างยั่งยืนและคนแพร่ทุกคนต้องมีชีวิตที่มีความสุขต้องมีอากาศดีๆหายใจขอบคุณครับ
สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวด้วยใช่ไหมคะเรียนเชิญด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะท่านผอ.อาณาถ่ายรูปแล้วก็จะมอบของที่ระลึกเป็นการขอบคุณท่านประธานในพิธีเป็นลำดับต่อไปนะคะ1 2 3ขอเสียงปรบมือค่ะ และยังมีอีกหนึ่งชุดใช่ไหมคะ อานานะคะมีอีกหนึ่งอหมดแล้วเทศบาลเมืองแพร่และธนชาติประกันภัยค่ะ ค่ะชิมฝีมือท่านผู้ว่าแจกนะคะริมตอนนี้จะปรุงพร้อมกับท่านเชฟชุมพร เรามาชิมนะคะฝีมือนะคะ ท่านหัวหน้าสวนอยู่ที่นี่นะคะหลายท่านยังอยู่นะเดี๋ยวเราไปชิมขนมเส้นกันขนมเส้นน้ำใสขนมจีนน้ำใสวันนี้มาจากหลากหลายนะคะท่านนายกอบตแม่ป้าก็มานะคะท่านนายกไพรัตน์นะคะหลายที่เลยค่ะอาจจะทักทายไม่หมดสมาชิกสภาเทศบาลเมืองแพร่ท่านหัวหน้าส่วนราชการตอนนี้นะคะท่านผู้ว่าการจังหวัดแพร่นะคะตักขนมเส้นค่ะน้ำใสไปด้วยนอนนะคะวันนี้ค่ะนี่อันใดที่ได้ชิมเส้นน้ำใสนะคะค่ะ นะคะเดี๋ยวเชฟชุมพลก็จะร่วมทานด้วยนะคะ ถ้วยนี้นะคะนี่ แจกค่ะ เรียนเชิญค่ะ เชิญด้านนี้ค่ะท่านนี่ อาหารนะคะที่เมืองแพร่ อร่อยมากข้าวส้มสีต้องเป็นแบบนี้นี่นมเส้นน้ำใสเมืองแพร่ อร่อย พร้อมใส่รอยยิ้มใส่หัวใจไปด้วยนะคะ เพิ่มเติมความหวานของน้ำซุปกระดูก
นี่นะครับ1 2 3ครับ โอเคครับขอบคุณ
ค่ะนี่ค่ะ ค่ะขอท่านผู้ว่าท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยค่ะเพราะว่ามันจะหวาน น้ำซุปกระดูกนะคะมันจะหอม นี่ ท่านรังสรรค์มากเลยนะคะคัดเลือกแบบ ถ้วยนี้ ท่านเติมไปกระเทียมค่ะกระเทียมเจียวนะคะหอมมากเลยนี่ อร่อยนะคะท่านใดจะทานถ้วยนี้นะคะหาทานยากนะคะอดีตท่านรัฐมนตรีตักให้เลยนะคะ
ตรงนี้นะครับ1 2 3
จะได้ถ่ายสามคน
นี้นะคะ ค่ะ ค่ะก็ อยากถามเชฟคะเสน่ห์
นะครับขึ้นชื่อมากอยู่แล้ว และเป็นที่เดียวที่เป็นขนมเส้นนะครับน้ำเงี้ยวน้ำใส ที่เดียวในประเทศไทยใครอยากกินต้องมาที่แพร่เท่านั้นครับนะครับ ว่า ท่านวรวัฒน์ถามว่าเก๋ไม่รู้แอบใส่อะไร เขาให้เชฟมาดูว่าเชฟจะดม
วิดีโอนะครับ
นี้ค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยนะคะตอนนี้ท่านนายแพทย์ทศพรเสรีนะคะเอเว่นคุซีนนะคะด้านหน้าเซเว่นโปรโมชั่น100 บาท ทุกอย่างค่ะใช้เวลาทาน4 ชั่วโมงค่ะ เอาเลยค่ะจัดกันให้จัดเต็มค่ะอาหารหลากหลายเมนูนะคะอิ่มเต็ม4 ชั่วโมงต่อ1ท่านถึงสิ้นเดือนกันยา ค่ะ ทานได้หรือไม่ อะไรนะของน้องเบส ค่ะขอบคุณ